วันนี้วันอังคารนะครับ 15 สิงหาครับ ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นรายการของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเลกที่ 3 นะครับ โดยคู่แรกครับ เราจะไปดูทางด้านของสปาร์ตักปรากฮะ เปิดบ้านเจอกับ FC โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของโคเปนเฮเกนเนี่ยทำได้ดีนะครับ ภาพรวมของสปาร์ตักปรากณเวลานี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะฮะ มีเพียงเกมที่พวกเขาเสมอกับโคเปมา 0-0 เพียงแค่เกมเดียวครับ นอกนั้นดุเหลือเกินนะครับ ชนะรวดและยิงไปทั้งหมดมากกว่า 14 ประตูนะครับ ฝั่งทางด้านของผู้มาเยือนโคเปนเฮเกนเนี่ยฟอร์มสดจัดๆเลยครับ นาทีนี้ไม่กลัวใครเลยฮะ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ พวกเขาไม่แพ้เลยนะฮะ โดยเสมอ 1 เกม นอกนั้นชนะรวดมาทั้งหมดด้วยนะครับ ความพร้อมของคู่นี้เนี่ยฝั่งของโคเปนเฮเกนครับยังคงมีตัวเจ็บหน้าเดิมนั่นคือวิกเตอร์คาสันแล้วก็ดาวิดนะครับ นอกนั้นระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง ขณะที่ฝั่งเจ้าถิ่นเองนะครับ เชื่อว่าแผนเดิมแน่นอนนั่นคือ 3-4-3 มียันคุชต้านะครับรับบทเป็นหน้าเป้า ขณะที่ทางด้านของลูก้ากับเวโก้บิมาเซวิชเองเนี่ยจะเป็นตัวทำเกมนะครับสปาร์ตักปาร์คเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีเมื่อพวกเขาเล่นในรังครับ แล้วปีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นอันดับ 1 ของลีกด้วยนะครับ คุณภาพทีมดูพัฒนาขึ้นมาเพียบเลย ขณะที่โคเปนเฮเกนครับก็ยังคงรักษามาตรฐาน การเจอกันเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยโคเปนเฮเกนเปิดบ้านเสมอกับสปาร์ตักปรากนะครับ ขณะที่ในปี 2009 ฮะย้อนกลับไปหลายปีเลยนะครับ โคเปนเฮเกนบุกมาถล่มสปาร์ตาปราก 3-0 3 เกมที่ทั้งคู่เคยเจอกันเนี่ยโคเปงไม่เคยแพ้นะฮะชนะไป 2 เสมอไป 1 เกมนี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงทีเดียวนะครับ 1-1 หรืออาจจะเป็น 2-2 ผมมองว่าโคเปนเฮเกนในเกมนี้เน้นเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดพวกเขานำก่อนฮะโอกาสแพ้ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นมองไปที่โคเปฮะแฮนดิแคปเปิดมาที่ 0.25 นะครับ ไหลลงแล้วก็ไหลขึ้นนะครับคู่นี้ทุกราคาเลยฮะ ใครชอบน้ำแบบไหน ผมแนะนำให้เชียร์ฝั่งทางด้านของโคเปนเฮเกนนะครับ สถิติก็ค่อนข้างดูดีกว่านะฮะ แล้วก็เชียร์ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลา มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าจบ 0-0 ค่อนข้างสูงสำหรับเกมนี้ครับ เชียร์โคเปฮะ เดินทางอีกหนึ่งสนามนะฮะ สนามที่ 2 ครับ ไปที่นอร์เวย์ครับ โมดเจอกับ KI Klaksvik นะฮะ จากหมู่เกาะแฟโรนะครับ ที่อาร์เคอร์สตาดิโอนฟาดแข่งกันเที่ยงคืนนะครับแฮนดิแคปให้โมดเหนือกว่า 1.5 ไหลไป 1.75 นะครับผลงานของโมดเองเนี่ยภาพรวมถือว่าค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ทางด้านของ KI Klaksvik มา 2-1 นะครับภาพรวมยังดูแล้วเนี่ยเป็นรองทางด้านของผู้มาเยือนค่อนข้างเยอะ 5 เกมหลังมีเพียงที่ชนะทางด้านของ HJK Helsinki เพียงแค่ทีมเดียวนะครับขณะที่ KI Klaksvik เองเนี่ยผมยกให้เป็นทีเด็ดแล้วก็มามืดสำหรับรายการนี้เลยนะครับพวกเขากำชัยมาได้ก่อน2-1 แล้วดูภาพรวมเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยตลอด 5 เกมที่ผ่านมานะครับทางด้านของความพร้อมของคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้านโมดเองนะครับงานหยาบแน่นอนฮะอย่างน้อยต้องมี 1 ประตูนะครับแล้วข่าวดีสุดๆเลยนะครับได้ทางด้านของโอล่าบิลฮิลเซนนะครับหัวหอกเบอร์ 1 กลับมายึดในตำแหน่งตัวจริงอีกหนึ่งครั้งตรงกลางก็จะเป็นคริสเตียนอีลิกเซนเอมิลเบรกวิกนะครับที่ปั้นเกมขณะที่ผู้มาเยือนเนี่ยเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับวันนี้เล่นง่ายเลยฮะไม่มีความกดดันใดๆนะครับ 4-5-1 ครับแดนกลางนี่แน่นปักเลยนะครับขณะที่ตัวรุกก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของลุคเคซี่นะครับยืนค้ำมาอยู่นะครับอาจจะเป็นรองเยอะนะสำหรับ KI Klaksvik นะฮะแต่การที่พวกเขากำชัยได้ก่อนฮะทำให้ความได้เปรียบนี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมากวันนี้ต่อแพงไปนิดนึงสำหรับทางด้านของโมดฮะการเจอกันก็เพิ่งเจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับแล้วสถิติในบ้านเนี่ยเท่าที่ผมไปดูมาโมดเล่นในบ้านได้ดีมากๆนะครับ2ประตูสำหรับเกมนี้ผมว่ามีแน่นอนนะครับคู่นี้เนี่ยถ้าชนะผมยังมองว่าโมดเนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงแต่ด้วยเลทที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างอันตรายดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นหรือลงทุนฮะผมมองว่าเราเลือกเชียร์ทางด้านของมวยรอง KI Klaksvik ในเลท2ลูกได้นะครับถ้า2ลูกผมแนะนำส่วนใครอยากจะไปสกอร์สูงไปได้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นนะทั้ง 2-2 3-2 พวกนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกสำหรับทั้งคู่กันด้วยนะครับโมดมีสถิติในบ้านค่อนข้างดีผมเชื่อว่าโมดยิงแน่ๆฮะเหลืออยู่อย่างเดียวฮะเขาเรียกว่าเกินมาตรฐานหรือว่าเกินเบอร์หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับถ้ายิงนี่ผมบอกเลยว่าสกอร์สูงมีโอกาสเกิดขึ้นเพราะว่าเลทต่ำสุดคือ3ควบ สกอร์สูงครับผมให้แนวทางเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าเชียร์ผมยังมองว่า KI Klaksvik ฮะมีของดีเลยนะครับ สนามที่ 3 ครับเราเดินทางไปที่ไซปรัสฮะไปดูทางด้านของอาริริมาซอสครับเจอกับทางด้านของลากูฟหรือลาคอฟก็เรียกไม่ผิดนะครับเพราะว่าไปเช็คข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคู่นี้เนี่ยทางฝั่งทางด้านของอาริริมาซอสเนี่ยแพ้ทางลาคอฟมา 2-1 ฮะทำให้สถานการณ์วันนี้เนี่ยอย่างน้อยการเล่นในบ้านของพวกเขาต้องยิงให้ได้ 1 โป้งนะครับภาพรวมของอาริสเองเนี่ยลงทำการแข่งขันในลีกฮะเกมในบ้านนี่ผมว่า ค่อนข้างเสียประตูเยอะกว่าเกมเยือนด้วย ขณะที่ผลงานภาพรวมของอาริสเนี่ยมีเพียงเกมเดียวฮะคือเกมล่าสุดนี่แหละที่พวกเขาพ่ายลาคอฟมา 2-1 ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่แพ้เลย โดยเฉพาะในรอบคัดเลือกฮะการถล่มบาเต้นี่บอกเลยว่าแสดงให้เห็นเลยนะครับยิงบาเต้ไป 11 ลูกอะนะครับคือดุมากสำหรับอาริสนะครับขณะที่ลาคอฟเองเนี่ย5เกมหลังไม่แพ้เลยนะครับแล้วถือว่าเป็นม้ามืดอีกหนึ่งทีมด้วยนะครับสภาพความพร้อมและก่อนแข่งวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านทางอาริสเองนะครับแท็กติกเนี่ยน่าจะมีการปรับหมากพอสมควรนะครับอาตูโกเมสวันนี้จะเล่นกลางรุกนะครับขณะที่แดนหน้าของพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของวาเรนบาบิก้ากับเลโอนะฮะในระบบ 4-2-3-1 นะครับเชื่อว่าอาริสใส่เต็มแน่นอน ขณะที่ลาคอฟเองเนี่ยขาดแนวรับนั่นคือเอเดรียนนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยทางคามิลเปสกากับเอวี่โลเปสเองเนี่ยบาดเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยระบบอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ 3-4-3 นะครับแนวรุกของพวกเขาโคเชอร์กินเซบูราหรือว่าจะเป็นฟาเบียบีอาเชสกี้นะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมเลยนะครับถือว่าเป็นงานที่เซอร์ไพรส์ทีเดียวครับแล้วคู่นี้เนี่ยก็เจอกันมาแค่เกมเดียวเท่านั้นสถิติในบ้านของอาริสเองเนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดที่พวกเขาลงเตะเนี่ยคือการถล่มบาเต้บริซอฟไป 6-2 ก่อนหน้านี้ในบ้านเนี่ย5เกมที่ผ่านมาชนะรวดทั้งหมดเลยนะครับต้องดู rate นิดนึงวันนี้ rate เปิดมาค่อนข้างอันตราย คือถ้าเปิดมา 0.5 ไหลไป 0.75 เนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสเชียร์อาริสค่อนข้างสูงฮะแต่พอเปิดมาปอปอไหลลงเหลือแค่เสมอราคาค่อนข้างแปลกครับแต่ผมแนะนำนะราคาเสมอน้ำของลาคอฟเนี่ยอันตรายมากๆถ้าเชียร์เนี่ยผมให้เชียร์ทางด้านของอาริสนะครับผมว่าเกมนี้อาริสมีโอกาสถ้า 2-0 เนี่ยสกอร์รวมเนี่ยพวกเขาจะผ่านเข้ารอบทันทีแล้วคิดว่าเกมวันนี้อาริสน่าจะเฉือนครับไม่ขี้เหร่ครับ 2-1 2-0 มีแน่นอนนะครับเชื่อว่าอาริสจะผ่านรอบต่อไปให้เชียร์เจ้าถิ่นนะครับ สนามต่อไปครับไปที่ตุรกีเลยฮะดูกาตาสรายครับเจอกับโอลิมปิยาครับตัวแทนจากทางด้านของสโลวีเนียนะครับ ฝั่งของกาตาสรายเนี่ยลงทำการแข่งขันฮะโดยเกมแรกเนี่ยถล่มทางด้านของโอลิมปิยามา 3-0 ครับเกมวันนี้เล่นในบ้านบอกเลยว่าสบายๆนะกาตาเองเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะโอเคทีเดียวนะฮะ4เกมหลังไม่แพ้เลยนะฮะชนะไป2เสมอไป2เกมล่าสุดเสมอกับทางด้านของเคซริสปอร์ในลีกมา 0-0 ขณะที่โอลิมปิยานะครับไปเพิ่มกำลังใจด้วยการชนะดอมซาเล่ 2-1 ทำให้ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยมีเล็กแรกเท่านั้นครับที่เขาไปทะลึ่งพลาดท่าให้กับกาตาเกมนี้บอกเลยว่าโอลิมปิยาดูแล้วเหนื่อยครับเพราะว่าต้องยิงถึง4ลูกในการที่จะพลิกเข้ารอบขณะที่ ตัวผู้เล่นเนี่ยราอูฟอรุสนะครับแนวรุกวัยรุ่นมีอาการบาดเจ็บ แต่เชื่อว่าน่าจะไม่ส่งผลมากมายนะครับ มีศูนย์หน้าชาวอิสราเอลอย่างฟาดีด้านะครับก็จะรับบทกลางรุกเหมือนเดิม 4-3-1-2 ครับโอลิปิยาไม่มีอะไรจะเสียครับเปิดแรกเท่านั้น ขณะที่เจ้าถิ่นเนี่ยแนวรุกตัวใหม่อย่างทางด้านของวินเฟรดซาฮาพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ เช่นเดียวกับทางด้านของบาโรอิคาดี้นะครับสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่นาทีแรกได้ด้วย และคิดว่าน่าจะส่งลงทันทีฮะบริสยิสมาร์ทนะครับมีดริสเมอร์เทนยืนกลางรุก ฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของวินเฟรดซาฮานะครับผมว่า happy เลยทีเดียวโอลิปิยาครับ หนีไม่รอดแน่นอนฮะเหย้าเยือน เหลืออยู่อย่างเดียวครับกาตาโป้งแรกมาเร็วเมื่อไหร่นะครับรับรองว่าไหลทันทีฮะแล้วสถิติในบ้านค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวฮะ กาตานะครับในบ้านนะฮะ18 เกมนะฮะแพ้เกมเดียวชนะ 15 เสมอไป 2 ดูแล้วรอดยากนะครับเหลืออยู่อย่างเดียวครับ2โป้ง 3 โป้งเท่านั้นเองฮะผมให้สกอร์เดิมเลยฮะไปกลับโดน 6 ลูกนะครับให้เชียร์ทางด้านของกาตาครับไม่น่ารอดนะโอลิปิยานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเดี๋ยวผมจะอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เหมือนเดิม